นายศิริรัตน์ ชุมอุปการ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรพร้อมคณะได้ร่วมการเดินทางไปที่วิทยาลัยชุมชนพิจิตร หน่วยจัดการศึกษาทับคล้อซึ่งเป็นสถานที่ใช้กักกันตัวนักศึกษาที่ไปฝึกงานที่จังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยนักศึกษาจำนวน 64 คนเป็นนักศึกษาระดับปวช ถึงปวส ซึ่งไปฝึกงานที่บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกคอมซูเมอร์โปรดักต์ ประเทศไทยจำกัดโดยให้ใช้ห้องประชุมและอาคารเรียนติดแอร์ให้เป็นที่กักกันตัวโดยมีสาธารณสุขอำเภอทับคล้อโพทะเลให้การดูแลอย่างใกล้ชิดล่าสุดวันนี้นายศิริรัตน์ ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนายแพทย์ธีรพงษ์แก้วพมรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรจึงได้มาประชุมชี้แจงซึ่งได้ข้อสรุปว่าให้สมัครใจใครอยากอยู่ต่อที่สถานกักกันตัวภายในวิทยาลัยทั้งสองแห่งก็ขอให้กรอกแบบฟอร์มแสดงเจตนาส่วนใครที่ขอกลับบ้านต้องให้ผู้ปกครองมาลงนามรับรองว่าจะดูแลบุตรหลานรวมถึงตัวของนักศึกษาเองซึ่งส่วนใหญ่จะมีอายุ 17-19 ปีแล้วก็ต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะรับผิดชอบต่อสังคมด้วยการอยู่บ้านสวมหน้ากากอนามัยแล้วแยกตัวอยู่ห่างจากคนในครอบครัวตามคำแนะนำที่อาจารย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้ความรู้ในช่วงกักกันตัวเองด้วย
มีอสมแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านไปติดตามว่า